แอบดูอ้วน Hang-Ley นอน อีแม่เปิดแอร์เย็น พี่เขาก็หลับแบบ สบายใจ ยังไม่รู้ว่าอีแม่ต้องบินคืนนี้ คืนนี้ไม่ได้นอนกอดกันนะเนี่ย ดูดิ ดูนอนดิ นอนน่ารักจริงๆ <laughs> ง่วงเหรอลูก หืม กินอิ่มวะ อ่า แม่ห่มผ้าให้อ้วนนะ อืม อ้วนก็นอนอ่ะลูก นอนทั้งวัน จริงๆอ้วนเขาอยู่บ้านเขาก็นอนนอนเกือบทั้งวันคือกินกับนอนกินกับนอนนะกระรอกเป็นสัตว์ที่แบบนอนเยอะนอนวันละสิบห้าชั่วโมง อืม นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวอีแม่ไปสวดมนต์ก่อนนะ